สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ออฟมีรถมานำเสนอปรับราคาด้วย วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ ตรงสี่แยกคลองขุดนะออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่านะครับ บริษัท RDD Car Center นะครับ ภายใต้กรรมสิทธิ์ของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่ออฟได้จัดจำหน่ายนะครับผม วันนี้นะครับออฟมีคันนี้ครับมานำเสนอเอาใจสาย 4x4 กันบ้างนะครับ กับเจ้านะครับ Isuzu D-Max นะครับ V-Cross นะครับ 4x4 เครื่อง 3,000 นะครับ หรือ 3.0 เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2022 นะครับ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูสำเนาครับลูกค้า นี่ครับ ปี 2022 นะ เครื่อง 3,190 แรงม้านะครับ ลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ นี่ครับ ไว้ใจได้แน่นอนนะครับ ลูกค้านะครับ คันเดียวสบายๆนะครับ มือเดียวแน่นอนนะครับ ผมเป็นรถป้ายแดงให้เช่านะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันก่อน คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานเลยนะครับ ลูกค้า นี่ครับ 4x4 Diff Lock นะครับ นี่ไฟท้ายเป็น LED แล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แพงนะลูกค้า แบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะครับ กล้องมองหลังนะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับผม นี่ครับ สวยๆเลยนะครับผม V-Cross ปรับราคาด้วย เดี๋ยวออฟแจ้งราคานะ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟที่กระจกมองข้างให้ดูนะครับ ลูกค้า เรามาดูกันก่อนมาเวลาเราเปิดไฟครบๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ มีไฟนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกันชนนะครับ รวมถึงไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัวนี้ก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ลูกค้า โปรเจคเตอร์แล้ว แล้วก็มีตัว LED Daylight นะครับ ให้ด้วยนะครับ แต่อันนี้เอาเปิดหมดเลยนะครับจะเป็นแบบนี้เลย ไฟดุๆนะครับ พร้อมกับกระจังหน้าใหญ่ๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu อยู่แล้วนะครับ และยิ่งเป็นตัว V-Cross ด้วยผมว่ายิ่งน่าขับเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ นี่เป็นยอดครูแม็กเลยนะครับครูแม็กนะครับ นี่นะครับเบาะก็จะมีริ้วเพื่อรับนะครับสรีระนะครับ ผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ลูกค้านะครับ ในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ นี่เบาะใหม่กิ๊บนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ ลูกค้า นี่ครับเบาะใหม่กิ๊บกิ๊บเลยนะครับ แทบไม่ได้ใช้งานเลย และที่สำคัญมีที่เท้าแขนพร้อมช่องวางแก้วน้ำกับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ รถกระบะ4ประตูยกสูงนะครับ ความสะดวกสบายไม่แพ้รถซีดานรถเก๋งแน่นอนนะครับ ผมสามารถบรรทุกของได้นะครับ แล้วก็ไปกันทั้งครอบครัวได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวนี้สบายครับวางนู่นวางนี่ได้นะครับ ในตอนหลังนะครับ มีแอร์ให้2ช่องนะครับโอ้เพิ่มความเย็นนะครับ บางทีเราเย็นแค่คู่หน้าครับ อันนี้เย็นทั่วรถเลยนะครับ แล้วก็มีช่อง USB ให้1จุดนะครับ ก็สามารถเสียบนะครับได้เลยนะครับ อาจจะชาร์จแบตได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นผู้โดยสารด้านหลังนะครับ มุมมองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผ้าหลังคาสะอาดเลยนะครับ ไม่มีขุยไม่มีหลุดไม่มีร่อนนะครับ ไม่มีคราบนะครับ นี่เป็นสีเทาเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เอกลักษณ์ก็อีกอย่างหนึ่ง มือจับเวลาขึ้นนะครับ บางทีเรามีผู้สูงอายุนะครับ จะไปโหนตัวเนี้ยบาร์ตัวเนี้ย นะครับ มันก็ ไม่ไหวนะครับ เราก็จะใช้ตัวเนี้ยนะครับ พยุงตัวเราขึ้นนะครับ ตัวนี้เราก็ตามมาตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวด้วยเหมือนกันนะครับ ผม มา เราเข้าไปดูกันภายในสักเล็กน้อยนะครับ ภายในคันนี้นะครับ ผม นี่ ขออนุญาตปิดไฟพามาก่อนนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 38,336 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์แท้แน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลเฮ้ยทำไมเลขไมล์น้อยนะครับ มันรถมีปัญหาหรือเปล่า อย่างนี้ครับลูกค้าบางทีครับ เราออกป้ายแดงนะครับ รถอาคาเดออกป้ายแดงไปให้กับ ผู้เช่า พอผู้เช่าครับทำการเช่าไปบางทีครับ เป็นตามสัญญานะครับ เขาเช่า 4 ปี 5 ปีหรือ 3 ปีเงี้ยแล้วแต่ที่เขานะครับระบุไว้นะครับ พอหมดบางทีเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ บางคันก็ใช้บางคันก็ ไม่ได้ใช้งานมากนะครับ เพราะว่าบางทีเขาเอาไปหลายคันนะครับ ลูกค้าไม่ได้แบบว่าเช่า หน่วยงานละคันละคันนะครับ ก็ไปเยอะนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ ก็ไว้ใจได้นะครับ เรื่อง ผู้เช่ารายเดิมคือใครนะครับ หน่วยงานไหน รวมไปถึงการระยะ maintenance เนี่ยออฟก็มีไฟล์ให้นะครับ ตั้งแต่ออกศูนย์เลยแล้วก็ maintenance อะไรไปแล้วบ้าง อย่างตอนนี้ไมล์38,000นะครับ ลูกค้า นี่ นะครับ อันนี้ก็คือเข้าศูนย์แล้วก็แขวนมานะครับ ก็เป็นของศูนย์เลยนะครับ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกนะครับคลัตช์ นะครับไส้กรองอากาศน้ำมันเกียร์นะครับ เรียบร้อยแล้วเลขไมล์ที่ต้องเข้าครั้งต่อไปนะครับ ก็คือ 41,491 กิโลเมตร อันนี้ก็เข้าศูนย์มาเรียบร้อยนะครับ ของ Isuzu แล้วก็เป็นเลขไมล์ครั้งสุดท้ายแล้วเขาก็จะมีป้ายแท็กอย่างเงี้ยแขวนกลับมาให้เรานะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะ ลูกค้าก็ สบายใจได้ แต่ถ้าอยากขอไฟล์ตั้งแต่ ออกศูนย์เลยนะครับ ก็แจ้งออฟได้นะ เดี๋ยวออฟขอให้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนแล้วนะครับ ลูกค้านี่ กดเข้าไปปั๊ม นะครับนี่ก็เริ่มปกตินะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะครับเพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงหรือว่าปรับเปลี่ยนสถานีนะครับก็ทำได้ด้วยปลายนิ้วโป้งฝั่งซ้ายของเรานะครับผมนี่ นะครับอันนี้เอาขออนุญาตปิดก่อนนะครับไม่ให้เสียงเข้านะก็เป็นหน้าจอปกติเลยเดี๋ยวจะลอง เข้าเกียร์ถอยหลังให้ลูกค้าดูนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นกล้องมองโดยรอบนะครับเพิ่มความปลอดภัยสำหรับลูกค้าที่ต้องการถอยนะครับเพราะว่ารถมันคันใหญ่นะครับช่วงระยะอาจจะยาวกว่ารถเก๋งทั่วไปนะครับก็เพิ่มตัวนี้เข้ามาก็จะมีเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยกับลูกค้าเวลาถอยหลังนะครับผม แอร์นะครับแอร์ยังเป็น manual นะครับ manual มือนะครับก็ปรับแรงลมนะครับปรับอุณหภูมินะครับ AC แล้วก็ปรับ ทิศทางการออกของลมนะครับรวมไปถึงตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นขับ2ขับ4นะครับ 4HCL นะครับปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ลูกค้า ที่ต้องการพละกำลังนะครับขึ้นเขาลงห้วยนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม นี่ เกียร์เป็นเกียร์6 speed นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับลูกค้าด้านหน้ามีที่วางแก้วน้ำให้นะครับผม ก็มีพนักเท้าแขนตรงนี้ก็สามารถ เก็บของได้นะครับแล้วก็มีตรงนี้ครับ ของเก็บที่คอนโซลนะครับผมแล้วก็มีฝั่งผู้โดยสารนะครับคู่หน้าก็มีตรงนี้นะครับ เก็บของนะครับเก็บเอกสารได้นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับเหมือนกับฝั่งนี้นะกดปึ้งเด้งออกมาก็วางแก้วน้ำได้เลยนะครับผม มาในส่วนของพวงมาลัยมือด้านขวานะครับตรงนี้คือระบบ Cruise Control นะครับ Cruise Control ก็สามารถที่จะบางทีลูกค้าขับไปไกลๆต่างจังหวัดนะครับบางทีเราก็ต้องใช้ การ เหยียบเบรกหรือคันเร่งนะครับทีเนี้ยเราอยากจะคงความเร็วไว้แล้วก็เซตไว้ครับอยากจะคงความเร็วไว้ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลูกค้าก็เซตความเร็วไว้แล้วก็ พักขาด้านที่เราต้องเหยียบคันเร่งไว้นะครับก็ปล่อยได้เลยแล้วครับหรือจะ cancel นะครับก็จะปรับเป็นโหมดเดิมก็คือใช้ระบบเบรกระบบ เพิ่มคันเร่งได้นะครับหรือว่าจะปรับเพิ่มคันเร่งที่มือก็ได้นะพอเราเปิดระบบ Cruise Control แล้วเราก็เพิ่มคันเร่งที่ปลายนิ้วนิ้วโป้งฝั่งขวาครับเพิ่มนะครับหรือเบรกหรือว่าลด ได้หมดเลยนะครับผมอันนี้ก็แต่ส่วนมากแล้วเขามองว่าจะได้ใช้ก็แบบ โล่งๆทางสบายๆยาวๆนะครับถ้าในเมืองก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับผมนี่ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปรอบคันอีกสักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูแจ้งตำหนิให้นะครับผม นี่ นะครับ โดยรวมแล้วตำหนิที่ออฟเจอนะครับ ก็มีอยู่กันชนหน้านะ จุดหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปแจ้งให้ นะครับ ยางเป็นปี 22 สัปดาห์ที่ 26 นะครับ ปีเดียวกับตัวรถนะ ลูกค้า ตัวยางเป็นขนาดยาง 265/60 ขอบ 18 นะครับโหขอบ 18 นี่ถ้าลูกค้าไปใส่แม็กแต่งนะครับ สวยเลยไม่ต้องโหลดนะครับ ทรงนี้ไปใส่แม็กแต่งนะครับ อัพแม็กขึ้นหน่อยสีนี้นะครับ จริง ๆ มันดูเป็นสีธรรมดานะครับ สีบรอนซ์เงิน แต่เวลาเราใส่ล้อของแต่งชุดแต่งเข้าไปนะครับ มันทำให้มัน อะไหล่แต่งที่เราแต่งเข้าไปอ่ะโดดเด่นขึ้นมานะครับ ไม่กลบสีมันจะไม่กลบพวก ชุดแต่งชุดแม็กอะไรของเรานะครับออฟก็เลยมองว่าเนี่ยไปใส่แม็ก นะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยหล่อเลยนะครับ ดูที่ตัวเครื่องกันสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะไปตำหนินะ เราแจ้งกันหมดนะครับ ทำไมต้องแจ้งตำหนิครับ เพราะว่าบางทีลูกค้านะครับ เราเป็นออนไลน์เดี๋ยวนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วบางทีลูกค้าจองออนไลน์กับออฟก็เยอะนะครับ ให้ออฟดูรถให้ เพราะความเชื่อมั่นและไว้ใจนะครับ เพราะว่าของออฟเนี่ยต้องมาเห็นรถนะครับ จะไม่ได้แบบเป็นรูปที่ถ่ายมาจากหน้าเว็บแล้วก็เสนอลูกค้านะครับ ถ้ารูปสวยๆอะไรสวยๆเราไม่เคยรู้เลยครับว่าก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ต้องแจ้งไว้หมดนะครับ บางทีลูกค้าโอนจองมาแล้วก็มาจากต่างจังหวัดพาครอบครัวมาดูรถนะครับ แล้วเป็นไม่เป็นไปตามที่เราคุยกันแล้วมัน ไม่สบายใจกันดีกว่านะครับ มันเสียทั้ง เวลาแล้วก็เสียทรัพย์ที่ต้องมาดูรถนะครับ นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมๆครับน็อตเดิมๆนะครับ ไม่เคยผ่านมือชายใดคนไหนมาก่อนนะครับประจงประแจไม่เคยโดนนะครับ นี่ แก้มซ้ายเดิมๆนะครับ แก้มซ้ายเดิมๆน็อตนะครับ นี่ครับ แผ่นเพจนะครับรีเวทเดิมนะครับ เดิมโรงงานสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ แถม mark สีของศูนย์ก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะมั่นใจได้เลยว่า รีเวทเดิมแน่นอนนะครับ ไม่เคยถูกแกะนะครับ คานเดิมนะครับ คานเดิมอันนี้ช่องรับลมนะครับ เข้ากรองอากาศนะครับ นี่ นะครับ นี่ครับคานเดิม แก้มขวาไม่มีนะครับ ตัวซอกน็อตเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ น็อตกระโปรงฝั่งขวาไม่มีรอยถอดนะครับ มีแผ่นกันความร้อนโรงงานมาให้เรียบร้อยนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ ที่ออฟบอกก็คือคันนี้เครื่องเดิมอะไรเดิมหมดนะครับ ทดลองเปิดแอร์แล้วอ่ะเดี๋ยวมาดึงตรงนี้ให้ดู ดึงก้านขึ้นมานะครับ ก้านพอดึงขึ้นมานะครับ จะมีไอ นะฮะไอความร้อนที่เครื่องยนต์นะครับ มีการ ติดเครื่องยนต์แล้วมันมีอุณหภูมิภายในห้องเครื่องยนต์นะครับทำไมถึงมีไอ จริงๆ ถ้าลูกค้าไม่สังเกตยังไม่เห็นนะ แต่ออฟเนี่ยเห็นเลยนะครับ ก็จะแจ้งลูกค้าเลยว่ามีไอขึ้นมานะครับ ไอมันเป็นไอระบายออกมา ถามว่าทำไมไม่ระบายลงล่าง จริง ๆ มันมีท่อระบายไออยู่นะครับ อยู่ข้างล่างอยู่แล้วมันต้องระบายไอออกนะครับ แต่ตรงเนี้ยเวลาที่มันใกล้เครื่องยนต์ที่สุดไออ่ะ จากที่ลงล่างมันก็จะวิ่งขึ้นบน ออกมาเพื่อจะดูว่าคือเครื่องยนต์มันร้อนนะครับสตาร์ทขับรถเนี่ยอุณหภูมิด้วยอุณหภูมิข้างนอกด้วยอุณหภูมิเครื่องยนต์ด้วยนะครับมันก็จะมีไอออกมาเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเป็นควันขาวพุ่งออกมาเลยหรือมี น้ำมันเครื่องกระเด็นออกมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอย่างเงี้ยเครื่องไม่ดีละนะครับแต่อันนี้เราเปิดให้ดูเลยมีไอนะครับที่ออฟบอกมันเป็นไอความร้อนนะครับลูกค้าไม่ใช่ไอควันขาวนะมันไม่ใช่ไอควันขาวนะมันไอความร้อนเหมือนเราอบซาวน่าครับ แล้วเราลองเปิดประตูซาวน่ามานะครับนั่นแหละครับมันเดียวกันเลยครับถ้าเราไม่เปิดไอมันก็อยู่อบอยู่นะครับแต่ถ้าเราเปิดมาครับมันก็มีไออันเนี้ย พอเปิดมาแทบทุกคันแล้วแล้วไมล์30,000ด้วยนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์แน่นอนนะครับทำงานปกตินะ ลูกค้าไว้ใจได้นะ นี่เราเปิดให้ดูเลยนะครับ ตัวห้องเครื่องนี้เดี๋ยวเราทำการเก็บความสะอาดให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าถ่ายรูปไปเลยนะครับจุดไหนมีอะไรบ้างวันมารับรถนะครับสะอาดเอี่ยมแน่นอนครับภายในภายนอกเราสปาภายในภายนอกให้ ห้องเครื่องเราล้างดีแล้วก็เคลือบน้ำยาให้นะครับมาถึงตำหนิครับตำหนิที่ออฟได้แจ้งนะครับมีตรงนี้นะครับลูกค้า กันชนหน้านะมีรอยครูด แบบนี้นะครับเป็นไฟเบอร์นะครับลูกค้าตัวถังนะ เสียงต่างกันเลยนะครับ ไฟเบอร์ตัวถัง ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับตรงนี้เราอย่างที่บอกครับเราเก็บงานเคลมให้กับลูกค้าหมดอยู่แล้วนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับ เพราะว่าของออฟอ่ะจะมีการออกไปเคลมครั้งสุดท้ายที่รถตัดเข้ามานะครับเราเคลมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับบางทีลูกค้าอยากคงสีเดิมไว้อะไรเดิมไว้ลูกค้าแคมรี่ออฟไม่เคลมก็มีนะครับ ก็คือเอาไปเคลมให้ลูกค้าไปแต่ว่าใบเคลมอ่ะถ้าลูกค้าไปเคลมเองมันจะเสียค่า excess นะ เพราะฉะนั้น มันเป็นสิทธิ์ลูกค้านะครับมีใบเคลมมาแล้วให้ออฟเคลมจบไปแล้วเดี๋ยวมีประกันต่อไปก็ลูกค้าอะไรก็แล้วแต่ก็ใช้ประกันต่อไปได้เลยนะครับอันนี้ขอให้มันทำในส่วนของประกันที่ลูกค้าควรจะได้ไว้นะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะครับตรงนี้มันเป็นไฟเบอร์นะครับ บางทีลูกค้าไปเจอรถสวยวิ้งล้างห้องเครื่องล้างภายในเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราไม่เคยรู้เลยครับว่ามันเคยเกิดร่องรอยอะไรมาบ้างอย่างที่ออฟเรียนเสมอเสมอเลยครับ รถมือสองรถหมดสัญญาเช่าดูเครื่องยนต์ เกียร์ นะครับ ช่วงล่างระบบเลี้ยวระบบเบรกสำคัญนะครับพวกนี้ ลูกค้าเห็นแบบนี้วันเดียวก็สวยปิ๊งแล้วครับ ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้เดี๋ยวผมทำการแก้ไขให้อยู่แล้วนะครับมีตรงไหนตำหนิตรงไหนเราแจ้งเลยนะครับมันจะได้ไม่ติดใจอะไรกันนะครับมีลูกค้าจองมาก็มาดูรถก็เข้าใจอยู่แล้วว่าตรงนี้มีอะไรบ้างก็ จะได้สบายใจนะครับแล้วเราก็เข้าใจตรงกันว่าเราต้องทำการเคลมให้อยู่แล้วแล้วตัวอื่นที่เป็นตัวถังอ่ะไม่มีอะไรที่ มีปัญหาละก็จะมีตรงกันชนที่ครูดมานะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับโอเคสำหรับคันนี้ที่ออฟบอกว่าราคาเล้าๆเนี่ย นอกจากเลขไมล์ที่เล้าๆรถปีใหม่แล้วเป็น 4x4 ด้วยนะครับราคาที่เคยเปิดไว้นะครับคันนี้ ราคาเดิมอ่ะ 789,000 นะ 789,000 ไม่ขายแล้วครับ เราขายวันนี้เลยนะครับ ราคาที่เปิดมาวันนี้เลยนะครับ สำหรับเจ้า Isuzu D-Max V-Cross เครื่อง 3.0 ปี 2022 เกียร์ธรรมดานะครับผม คันนี้นะครับ ออฟเปิดเลยนะครับ ราคา final แล้วนะครับ 686,000 บาทนะครับ 686,000 บาทนะครับ ลูกค้าลองลบมาครับจาก 789 นะครับ แล้วก็ ลบไป 686 ลูกค้า ส่วนต่างหายไปเยอะมากเลยนะครับสำหรับ V-Cross นะครับ 4x4 นะ ราคานี้เลยนะครับ อย่าช้านะครับที่นี่ช้าไม่ได้นะครับ ออฟถ่ายลงเซลล์คันอื่นก็ถ่ายลงนะครับ ลูกค้าหลายท่านก็เข้ามาดูนะครับ ถ้าลูกค้ามีความสนใจนะครับผม เราดูคลิปแล้วเราชอบนะครับ โอนจองมาให้ออฟล็อกรถก่อนได้นะครับ เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ แล้วเข้ามาดูรถทีหลังนะครับ ได้เลยนะครับ กับราคานี้นะครับ 686,000 บาท ถ้าลูกค้าซื้อสดนะครับ ลูกค้าซื้อสด ราคา 686,000 บาท ไม่มี VAT แล้วนะครับ ไม่มี VAT 7%นะ ลูกค้าจ่าย ราคานี้ที่ออฟบอกเลยนะครับ 686,000 บาท ฟรีโอนให้ด้วย แต่ถ้าลูกค้าประสงค์จัดไฟแนนซ์นะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้อยู่แล้วนะครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ไฟแนนซ์ธนาคารกำหนดนะครับ ส่วนดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการผ่อนนะครับ เช่น 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีนะครับ ลูกค้าก็เลือกได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยตอนนี้ไม่มีวัน rate แล้วนะครับ เป็นดอกเบี้ยตามปีที่ลูกค้าต้องการจะ ผ่อนนะครับ อันนี้หาสามารถให้ออฟคำนวณได้นะครับ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น 1 มูลค่าไม่เกิน 20,000 บาทนะ ปีแรกนะครับ คือลูกค้าจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะที่จะแถมประกันภัยชั้น 1 ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยครับ ประกันภัยชั้น 1 มูลค่าไม่เกิน 20,000 บาทออฟแถมให้ไปเลย เท่ากับว่าปีแรกลูกค้าไม่ต้องโดนบวกค่าประกันภัย ไม่ต้องจ่ายประกันเอง ปกติลูกค้าต้องจ่ายประกันแยกเองนะครับ ไม่รวมอยู่ ในยอดจัดอยู่แล้วนะครับผม สมมติอันเนี้ย ยอดจัดลูกค้าได้ฟรีดาวน์ นะครับ ได้ยอดจัดเต็มนะครับ ยอดผ่อนได้เรียบร้อย แต่ปกติแล้วลูกค้าก็ต้องจ่ายค่าประกันแยกนะครับ อันเนี้ยสมมติประกันภัย 18,000 ออฟแถมไปเลยนะครับ ลูกค้าไปทำอีกทีหนึ่งปีที่ 2 เลยนะครับ ปีแรก ก่อนรับรถออฟตัดใบเคลมทำประกันให้ก่อน แล้วก็มีประกันแถมไปให้ อีก 1 ปี ปีหน้าลูกค้าก็ทำเฉพาะจัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าเพราะว่า นะครับ เวลาเราซื้อสดเนี่ยเราแถมประกันไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่มี VAT นะครับ ลูกค้าลองเอา 686,000 บาท บวกอีก 7%ครับ ลูกค้าไปที่อื่นก็ต้องโดนบวก VAT เพิ่มเข้าไปอีกเท่าไหร่ครับ ลูกค้าจ่ายที่ผมที่เดียวนะครับ800,000เอ้ยโทษครับ 686,000 บาท จบเลยครับ ไม่มีบวก VAT แล้ว ฟรีโอนให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ Isuzu D-Max ขับ 4 นะครับ 4 ประตูเครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาคันนี้ครับปี 22 นะลูกค้าปี 22 นะ เลขไมล์ 38,000นะครับ คันนี้ช้าไม่ได้ครับกับราคา 686,000 บาทนะครับ ไปไวแน่นอนครับ ราคานี้พอออกมาเนี่ยเดี๋ยว ลงโซเชียลกันแน่นอนครับ ใครไวปาต้องรีบจองนะครับ ช้าไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้ครับ ถ้าชอบต้องจัดแล้วนะครับ ลูกค้า ถ้าสนใจรถนัดหมายมาดูรถนะครับ แจ้งได้เลยที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวออฟลงช่องทางการติดต่อไว้ในทุกๆคอมเมนต์นะครับของทุกแพลตฟอร์มนะครับ วันนี้ดูเป็นข้อมูลไว้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ อาจจะเป็นลูกค้ากันภายในอนาคตก็ได้ แต่ถ้ามีลูกค้าถูกใจอยากได้อยู่แล้วนะครับ รีบจองมานะครับ สิทธิ์จะเป็นของคุณเลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ